ความสำเร็จใดๆในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควและเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพามนยาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทางไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ Nakarin มีดหมอ Channel นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับกับแฟนคลับทุกๆท่าน ก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับโดยเฉพาะท่านใหม่หรือว่าท่านเก่าก็ดีนะครับนะ หากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับด้วยกัน แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกัน กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ หรือว่าหากท่านไหนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อชมแล้วนะครับนะท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็อย่าไปเก็บปัญหาแล้วก็จะไปเก็บข้อสงสัยนะครับเอาไว้ ก็หมายความว่าติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาในตรงนั้นนะครับนะ ก็ให้ท่านกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะ ในทุกๆคำถามของท่านนั้นนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอน ก็ยกเว้นคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับก็ขออนุญาตก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั่นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะครับว่าดูเหมือนจะดีนะ จะส่วนใหญ่ก็คนใหม่ๆนะครับนะ ก็เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ ที่ยิ่งกว่านั้นเป็นคำถามและเป็นคำตอบก็ไปทำลายความรู้สึกของผู้คนนะครับและคนที่ถูกทำลายคนแรกนั้น ก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่นะครับโดยเฉพาะท่านใหม่นะครับนะเวลาถามเข้ามาก็คือปักธงนะครับนะ เอาไว้เพียงคำตอบเดียวนะครับก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องท่านหลวงพ่อเดิมเท่านั้นประมาณนี้นะ นะครับนะ ก็ถ้าตอบนะครับคำอื่นไปก็จะไปเป็นปัญหานะอย่างนี้เป็นต้นนะ เอาละนะครับวันนี้ก็นะครับก็ จะได้นำเอามีดเทพสัตรานะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะ ที่วางไว้หน้ากล้องขณะนี้นะครับนะก็ ด้านล่างสุดเลยนะครับจะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะ ซึ่งเป็น ผ้ารอยเท้าที่หลวงพ่อเดิมท่านได้เมตตาสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2483 นะพ.ศ. 2483 นะครับนะ แล้วก็มีมีดสลิกานะครับนะ วางทับไว้อยู่นะครับนะขนาดจิ๋วเนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับนะเป็นมีดสลิกาขนาดเล็กขนาดจิ๋วนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเราแล้วก็จะเป็น มีดควานช้างขนาดใหญ่ที่วางไว้ อยู่ตรงหน้ากล้องขณะนี้นะครับนะแต่วันนี้จะได้นำเอาเป็นมีดปากกาเล่มนี้นะครับนะ มาให้ท่านได้รับชมเอาละนะครับพอพูดถึงมีดปากกาเราก็มาชมกันสักนิดหนึ่งนะครับนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับก็จะมีด้วยกันหลากหลายเลยทีเดียวนะ นะครับมีด้วยกันหลากหลายนี่นะครับนะ นี่เป็นมีดปากกานะครับนะ ขนาดพกพานะเฉพาะใบก็อยู่ที่ 2.5 รวมด้ามฝัก 5 นิ้วนะ ประมาณนี้นะครับก็คือเป็น มีด ขนาดพกพานะเป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เขาใช้กันนะ นี่นะครับก็เรียกว่า มีความ คลาสสิกแล้วก็มีความงดงามมากเลยทีเดียวนะ งาดิบๆนะครับงา แท้ๆนะครับนะไม่มี อะไรที่จะเขาเรียกว่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้ ดูแหมนะครับนะให้ท่านได้เห็นแหมนี่ครับนะ เป็นแหมนะครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะแหม79นะ เป็นแหม79นี่ครับก็ จะมาให้ท่านได้ชมนะครับสำหรับมีดเล่มนี้นะ ก่อนที่เราจะไปดูภายในก็ลองนะครับมาชมในส่วนของภายนอกนะ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นในส่วนของด้ามนะครับนะ ด้ามแบบนี้เขาเรียกด้ามจำปีนะครับนะเป็นด้ามจำปีนะ นี่นะครับก็มีที่เหน็บเขาเรียกว่ายังถือว่าสมบูรณ์นะเป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับใช้กันนะ ยังถือว่า ยังมีความสมบูรณ์นะครับนะครบถ้วนอยู่นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะหมุนนะครับนะ ให้ได้เห็นเขาเรียกว่า นี่นะครับก็เป็น เรียกว่าเป็น แหมก็ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับที่สำคัญเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ มีดปากกาเล่มนี้ก็เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะเป็นศิลปะของช่างฉิมนะครับนะ ก็มานะเอาละพอดูในส่วนของนะครับภาย เขาเรียกว่าภายนอกเสร็จแล้วนะครับเราก็ไปชมในส่วนของภายในเนาะ นะครับนะก็ เดี๋ยวผมให้ท่านชมนะครับก็คือส่วนของภายในนะ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราดูในส่วนของภายนอกนะครับไปแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นลายน่องสิงนะครับนะเป็นศิลปะของช่างฉิมเรานะ พูดถึงช่างฉิมก็ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับเป็นช่างยุคกลางนะครับเป็นช่างยุคกลางนะ นะครับนะ สันมีดก็เรียกว่าหนามากๆเลยนะครับนะหนามากๆนะ ช่างฉิมนี่เป็นช่างยุคกลางนะครับนะ เป็นช่างที่ ต้องเรียนว่านะครับนอกจากเป็นผู้ที่มีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีนะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นคนที่ มีความซื่อตรงนะครับนะมีความซื่อสัตย์ต่อ ทางวัดหนองโพนะครับนะ ของเราว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะให้ดูส่วนสำคัญนะ เมื่อดูแล้วท่านก็ลองใช้ดุลพินิจพิจารณาดูนะครับนะคนที่จะบอกว่าดีคือท่านผู้ชมนะ คนผู้พูดจะบอกว่าดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะ แต่เมื่อพูดไปแล้วของมันไม่ใช่ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับนะ อันนี้ก็เรียนท่านตรงๆนะ ที่สำคัญนะครับบางท่านก็ เข้ามาขอแบ่งบูชานะ จริงๆผม พูดถึงการแบ่งบูชาผมได้ความยินดีนะครับนะแต่ก็ จะต้องถามก่อนนะครับว่าต้องเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมหรือเปล่านะ หากมาด้วยความอยากนะครับนะ หรือว่าความโลภก็จะ ไม่ได้อนุญาตนะครับจะไม่ได้ปล่อยให้นะ คือต้องนำความรู้มาก่อนนะครับนะต้องมีความรู้มาก่อนนะครับนะหากท่านที่ไม่มีความรู้เลย หากเช่าไปก็จะไปเป็นปัญหานะ อาจจะไปเป็นปัญหานะครับนะ ก็เนื่องจากว่าคนที่ไม่รู้เนี่ยเวลาเช่าไปแล้วก็มักจะไปตะเวนถามคนนู้นทีคนนี้ทีนะจริงๆการถามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ การถามเป็นเรื่องที่ดีแหละนะ แต่ก็ต้องระวังนะครับหากไปถามคนบางคนไปถามผิดคนนะครับก็หมายความว่าไปถามคนไม่รู้ลึกคนไม่รู้กว้างคนไม่รู้จริงนะ อันนี้ก็จะทำให้ท่านนั้นเกิดปัญหานะครับนะ สิ่งแรกเลยนะครับก็เกิดไปถามคนเนี่ย ก็จะถ้าเกิดว่าไปถามคนที่ไม่รู้ลึกรู้กว้างรู้จริงขึ้นมานะครับก็จะทำเขาเรียกว่า สิ่งแรกจะไปทำลายความ เรียกว่ารู้สึกดีๆของท่านก่อนนะครับนะส่วนที่2ก็จะไปทำลายในเรื่องของโอกาสนะ ก็หมายความว่าแทนจะได้ของดีนะครับนะไปไว้ในครอบครองก็ พอไป ฝากเขาเรียกว่า ความรู้สึกนะครับจากคนอื่นนะ ไปคาดหวังเขาเรียกว่า ไปฝากอนาคตไว้กับผู้อื่นว่ากันง่ายนะครับอันนั้นก็จะทำให้ท่านนั้น สูญเสียความเป็นตัวตนไปนะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับจริงๆการปรึกษาเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ ไม่ได้ห้ามจริงๆท่านปรึกษาได้แต่ก็ต้องระวังนะ เป็นอันว่านะครับการที่เราจะได้ของดีหรือไม่ดีไปไว้ในครอบครองการมองนะครับนะเป็นเรื่องสำคัญมากนะ การวิเคราะห์เจาะลึกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ถ้าท่านชอบแล้วถ้าท่านเห็นว่าดีแล้วนะครับถ้าท่านเลือกแล้วท่านตัดสินใจแล้วเนี่ยก็ผมว่านะไม่จำเป็นต้องไปปรึกษาใครนะ จริงๆการปรึกษาอย่างที่ผมบอกนะครับบางคนก็ตินะครับนะติเพื่อที่จะเช่าในราคาถูกนะ นะครับติเพื่อเช่าในราคาถูกนะครับนะ ก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะระวังเช่นเดียวกันนะครับนะเขา ของดีแค่ไหนนะครับถ้าเกิดเป็นพ่อค้าเขาก็ต้องติบ้างนะผู้ซื้อเขาต้องตินะครับนะเป็นเรื่องปกตินะการซื้อขายเนี่ยก็ มันอยู่ที่คนสองคนว่ากันง่ายนะครับนะหากคนสองคนนะ พอใจแล้วก็ตกลงกันเนี่ยถือว่าจบเลยนะครับถือว่าจบเลยนะ คนอื่นจะไป เกินท่านไม่ได้แล้วว่ากันง่ายนะ นี่นะครับนะพอดูนะครับในส่วนของ ภายนอกนะครับนะของฝักทีนี้เราก็มาดูในส่วนของภายในสักนิดหนึ่งนะครับนะนี่นะ ฝักนะครับเมื่อสักครู่นี้เราดูข้างนอกก็ว่าเก่าอยู่นะ แต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะต้องเรียนอย่างนั้นเลยนี่นะครับก็ ไหนๆดูกันแล้วก็ดูทั้งหมดนั่นแหละนะ ให้ดูทั้งหมดนะครับนะก็ จะได้หมดข้อสงสัยไปนะ ก็อยู่ที่ท่านนะครับอยู่ที่ท่านนะครับนะดูดีๆชมดีๆก่อนนะครับก่อนตัดสินใจนะ เช่าหาบูชานะครับนะไม่ว่าจะเป็น มีดของใครก็ตามนะ หรือว่ามีดของผมนะครับที่ท่านรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ อาศัยก็คือมุมมองและก็ จริตของท่านนะครับนะ ดูดีๆก่อนนะครับก่อนคิดตัดสินใจเช่าหาบูชานะ เมื่อเช่าไปแล้วถือว่าจบนะครับถือว่าจบกันนะอันนี้ก็ฝากนะครับนะท่านเอาไว้นะ นี่นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ มีด แหมเล่มนี้ยังถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับนะเป็นด้ามงาฝักงาที่ เขาเรียกว่างดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะนี่ก็ขออนุญาตวางฝักเอาไว้นะครับทีนี้ก็ มาไล่ดูนะครับมาไล่ดูนะครับในส่วนของ ใบนะครับสักนิดหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งนี่นะ ที่ท่านเห็นอยู่ในส่วนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของปลายมีดนะครับส่วนของปลายมีดนี่นะครับนะมีดก็จะเป็น สันปะหมอนะครับสันหนามากเลยนะเฉพาะใบนะครับของมีดเล่มนี้ก็อยู่ที่ นะครับนะ 2.5 นะรวมด้ามฝักก็อยู่ที่ 5 นิ้วนะครับเป็นมีดปากกาที่ มีมนต์เสน่ห์มากๆนะครับนะส่วน ตรงใบมีดก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ในเรื่องของคราบไคลนะครับนะ แล้วก็ที่ท่านเห็นรอยตอกนะครับอยู่ในขณะนี้ก็เป็นศิลปะของ ช่างฉิมนะครับนะช่างฉิมนะ ช่างฉิมนี่เป็นนะครับนะเป็น ช่างนะครับอยู่ในเบอร์ต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะ <coughs> นะครับอย่างที่เคยเรียนไปนะ ช่างในยุคนั้นเนี่ยนะครับที่หลวงพ่อท่านได้คัดเลือกเอาไว้ก็จะมีด้วยกันนะครับก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ช่างฉิมนี่แหละนะ แล้วก็ไปช่างสอนนะครับนะช่างแม้น ช่างไข่ช่างถิ่นช่างถมนะครับนะ อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่างที่ ในยุคกลางนะครับนะในยุคกลางทั้งหมดนะครับที่เป็นผู้ที่ ตีมีดนะครับเป็นผู้ที่ตอกมีดให้กับทาง วัดหนองโพหรือว่าให้กับทางหลวงพ่อเดิมของเรานะ เอาละพอดูในส่วนของใบนะครับนะไปแล้วนะครับแล้วก็ เรามาดูในส่วนของเขาเรียกว่ากันนะครับนะ มาดูในส่วนของกันนะ กันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับเรียกว่าสำคัญมากๆนะครับนะ เป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารสำคัญสำคัญนะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีนะ ก็จะได้บรรจุเอาไว้นะครับจะถูกบรรจุเอาไว้บนที่กันนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนะที่ท่าน กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับนะ แน่นปึ๊กเลยนะครับนะปิดด้วยข้างแน่นปึ๊กเลยนะ แล้วก็นะครับนี่เขาเรียกว่าในส่วนของ กันนะครับนะ ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่าสำคัญมากๆนะครับทีนี้ก็ พอดูกันนะครับแล้วก็เรามาดูในส่วนของ ด้ามของมีดนะครับนะอย่างนี้เขาเรียกด้ามจำปีนะ นะครับนะ เป็นงาแท้ๆเป็นงาดิบๆนะครับนะ ไม่มีเสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ก็จะมีรอยไหม้มีรอย ออกสีน้ำตาลเข้มนิดๆนะครับนะก็เนื่องจากว่าการเขาเรียกว่าลักษณะมีดที่ผ่านกาลเวลามายาวนานนะครับนะก็ได้สัมผัสพวกเหงื่อไคลนะครับนะต่างๆนะที่สำคัญมีดแบบนี้นะครับก็มักจะ วางไว้ที่หน้ารถนะครับเวลาเราเดินทางไปไหนมาไหนนะ หน้ารถก็จะเป็นที่ทราบกันดีนะครับแดดร้อนนะครับกระจกร้อนมากเลยนะครับนะ เมื่อวางเป็นประจำประจำก็จะทำให้ผิวของงาก็คือเปลี่ยนไปตามกาลเวลาว่ากันง่ายนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับนะไม่ได้ เป็นเรื่องแปลกอะไรว่ากันง่ายนะของใช้นะครับนะมีเพื่อใช้นะ ไปไหนมาไหนก็ติดตัวไป ทุกที่ทุกคนทุกแห่งไปว่ากันง่ายนะก็อยู่ในสภาพแบบนี้นะครับก็เรียนท่านผู้ชม นะครับให้เข้าใจ ตรงกันว่ากันง่ายนะครับนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ก็ผมใช้เวลามานะครับก็คือ16กับ28วินาทีก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่าน เข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับนะ ท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับที่ผมได้อัปโหลดไปนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ อย่าลืมนะครับอย่าลืมให้เข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือว่า อย่าลืมเข้ามาช่วยกันเขาเรียกว่าเชิดชูบูชานะครับบารมีของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับนะ หรือเข้ามาช่วยกันทำการเผยแพร่นะครับนะ ให้เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับนะ ให้มากขึ้นว่ากันง่ายนะครับก็ หรือว่าหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะ เมื่อท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บเอาไว้นะครับติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะครับให้กดเข้ามาได้ที่เบอร์ 086 329 1496 นะ เบอร์ 086 329 1496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ